อันนี้นะคะจะเป็นเคสอ่าเป็นเกส วี ไอ พี สำหรับร้านเรานะคะ น้องเนี่ยค่ะมีอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายแล้วได้รับบาดเจ็บนะคะ จากการออกกำลังกายทำให้น้องมีอาการปวดตรงช่วงคอบ่าไหล่และหลังมากทำให้น้องเวลาใส่ส้นสูงก็จะบอกว่าปวดมากเลยนะคะ วันนี้จึงแนะนำให้ทำการคอร์สรักษาอาการนะคะ ซึ่งคอร์สรักษาอาการนี้นะคะจะต้องมีหลายขั้นตอนมากนะคะ step แรกเราต้องเริ่มนวดการคลายเส้นก่อนนะคะ เราจะเน้นคลายเส้นแต่เราไม่เน้นกดจุดนะคะ เพราะว่าน้องได้รับบาดเจ็บจากการออกกำลังกายอยู่แล้ว อาจจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบมากยิ่งขึ้นได้ ดังนั้นวันนี้เราเน้นคลายกล้ามเนื้อคลายเส้น จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำการ รักษาด้วยเครื่องต่อไปกันเลยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ เป็นคลื่น อาร์ เอฟ นะคะ ใช้รักษาอาการบาดเจ็บจากการ อักเสบรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรม หมอนรองกระดูกทับเส้น หรือการบาดเจ็บจากอาการ เล่นกีฬานะคะ เครื่องตัวนี้นะคะเป็นคลื่น อาร์ เอฟ ที่ลงลึกถึง แปด เซนติเมตรที่ชั้นกล้ามเนื้อของเรานะคะ ซึ่งจะไปบรรเทาอาการเจ็บปวด ได้ทันทีหลังจากทำเสร็จนะคะ และในวันรุ่งขึ้นก็จะรู้สึกโล่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมมากมายเลยค่ะ สังเกตได้นะคะว่าจะมีอาการกระตุกกระตุกตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่ได้เจ็บนะคะ ลูกค้าจะค่อนข้างฟินมาก <laughs> จริงไหมคะ จุดไหนก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้มีอาการปวดเมื่อย นะคะ เวลาใช้เครื่องตัวนี้ไป จะเจ็บ แต่ถ้าตรงไหนก็แล้วแต่มีอาการที่ปวดอักเสบรุนแรงปุ๊บ ใช้เครื่องตัวนี้ไปก็จะรู้สึกโล่งสบาย รู้สึกดีมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการรักษาด้วยเครื่อง ฝังเข็มนะคะ เครื่องฝังเข็มฟังไม่ผิดค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะ เป็นลักษณะของการ ปล่อยพลังงานที่มีลักษณะเหมือนการฝังเข็ม สังเกตไหมคะว่าเราจะต้องมีการปัก เครื่องตัวนี้ลงไปเป็นจุดจุดจุดแล้วก็ค่อยๆย้าย แล้วก็ใช้เวลาทิ้งสักพักหนึ่งแล้วค่อยย้ายเขา การรักษาด้วยเครื่องฝังเข็มนี้จะเป็นลักษณะของการเข้าไปคลายกล้ามเนื้อนะคะ คลายนะคะ ให้กล้ามเนื้อนั้นได้รีแลกซ์ ให้กล้ามเนื้อของเราตรงนั้นที่มันบาดเจ็บ ปวดอย่างรุนแรงนั้น กล้ามเนื้อที่มันเป็นเกาะกันเป็นมัดๆแบบไม่มีลักษณะของการ ได้เหมือนแบบได้นวดผ่อนคลายเลย ก็จะได้ถูกการคลายมากกว่าการนวด ซึ่งปกติถ้าลักษณะของการนวดเนี่ยจะใช้ลักษณะของการกดจุดกดจุดอย่างเดียวหรือนวด แต่การใช้เครื่อง ฝังเข็มจะลงลึกไปใต้ผิวหนังเราและไปกระตุ้นน้ำเหลืองไปกระตุ้นเส้นเลือดของเราให้คลายตัวนะคะทำปุ๊บนะคะ ร่างกายก็ ที่มีจุด ออฟฟิศซินโดรม หมอนรองกระดูกทับเส้น อักเสบบาดเจ็บจากการออกกำลังกายหรืออุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่จะโล่งรวมไปถึงยังช่วยกระตุ้นทำให้อะดรีนาลีนของเรานะคะหลั่งนะคะมันไปสัมพันธ์แล้วล่ะสำหรับการกระตุ้นประสาทให้ทำงานให้รับรู้นะคะให้เส้นเลือดของเรานั้น มีการพุ่ง เลือดนั้นพุ่งกระจายเข้าสู่จุดต่างๆของร่างกายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ